โตโยต้าวีโก้แชมป์นะคะลูกค้ารถปี 2014 นะคะ คันนี้รถน้องใหม่ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ตัว G VN Turbo แล้วก็เป็น Prerunner ยกสูงด้วยนะคะ วันนี้เบลมาจัดราคาพิเศษให้นะคะ ราคาเต็มหน้าร้านเดี๋ยวแจ้งไว้เลยตรงนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 399,000 แต่ถ้าใครรับชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวได้ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมรอบๆตัวรถกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเบลแจ้งราคาโปรท้ายคลิปนะคะอันนี้นะคะน้องมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าไฟหน้าคือแบบสวยมากนะคะคันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะ ยางนะคะ ได้ยางแบบหล่อมากลูกค้าแม็กเดิมโรงงานยางปี 25 นะคะ รถณปัจจุบันรีวิวปี 25 นะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกระจกโครเมียม พับปรับไฟฟ้าบันไดข้างให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะในส่วนของด้านในนะคะ ก็คือคันนี้ดุดำมากทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ มีจออะไรให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังนั่งสบายมากนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแบบออปชันอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ อ่ะในส่วนของด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายค่ะคันนี้รถ 4 ประตูนะคะ เพราะฉะนั้นแบบเวลาขึ้นลงอ่ะสะดวก แต่ว่าเหมาะกับ สายครอบครัวใหญ่นะ เพราะว่าถ้าเน้นบรรทุกอ่ะรถ 4 ประตูมันก็จะแคบนิดนึงนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์ Prerunner เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มีกันชนหลังมาให้เรียบร้อยกันชนหลังอันนี้เพิ่งติดตั้งเลยนะคะเพิ่งซื้อมาเลย แล้วก็มีกล้องเดิมๆจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพแม็กไลเนอร์กันนิดนึง สภาพแม็กไลเนอร์นี้อยู่ที่ประมาณ 8-90% ได้ลูกค้า คือไม่มีรอยตีคอกตีตู้มา แต่ว่าอาจจะเลอะนิดนึงนะ เดี๋ยวก่อนปล่อยเบลล้างขัดสีให้ คันนี้ราคาแบบดีมากวันนี้เดี๋ยวจัดโปรให้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูออปชันด้านในเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ น้องมาพร้อมฟังก์ชันพวงมาลัยลูกค้า เป็น power เรียบร้อยน้ำหนักเบานะคะ จอนะคะสามารถดูกล้องมองหลังได้นะคะ ฟังแบบ FM AM ได้นะคะ คันนี้ใส่ CD ได้ด้วยลูกค้า น้องเป็นระบบเกียร์แบบออโต้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายขับได้ขับง่ายแน่นอนกรุงเทพในเมืองอย่างเงี้ยไม่เมื่อยนะคะ ลูกค้ารถนะคะ ปี 2014 นะคะ อันนี้ไมล์เดิมไมล์แท้อยู่ที่ 200,000 กว่านะคะ รับประกันไมล์ลงสัญญาให้เลยลูกค้า คันนี้สภาพด้านในนะคะ อยู่ที่ประมาณ 8-90% ได้เลย เอาไปพร้อมใช้งานนะคะ เหลือล้างให้อีกนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวลองไปดูสภาพเครื่องยนต์กันนะคะ อันนี้นะคะน้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,500 ซีซีนะคะ ลูกค้า เป็นเครื่อง D4D นะคะ เครื่องเดิมๆน็อตไม่เคยขยับนะคะ คานหน้านะคะ รอยแบบอาร์ครอยรูต่างๆ จากศูนย์ก็คือแบบสวยๆ แบบนี้เลยนะ ลูกค้า คันนี้นะคะ รถเครื่อง 2,500 นะคะกำลังดีนะคะ ไม่กินน้ำมันมากไปเนาะ คันนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปต้นคลิปเลย ราคาเต็มอยู่ที่ 399 นะคะ วันนี้ใครที่รับชมจนถึงตรงนี้นะคะ รับไปเลย 359,000 นะคะ ฟังไม่ผิด 359 นะคะ ลูกค้าคันนี้จองจัดไฟแนนซ์แค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถตัวท็อปมี navigator เกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ สนใจนะคะ ทัก inbox สอบถามรายละเอียดได้เลย แจ้งว่ารับชมจากคลิปเบลหรือว่าติดต่อที่เบอร์ 091 นะคะ 713 1050 ได้เลย เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ